หนังสือเสียงวันต่อวันกับพระเยซู เขียนโดยซาร่ายัง แปลโดยมานาวิวัฒน์วิริยะ 5 กุมภาพันธ์ จงแสวงหาพระพักตร์ของเรา แล้วเจ้าจะไม่เพียงพบ แต่จะพบสันติสุขในเราด้วย ลูกเอ๋ย เจ้าต้องเปลี่ยนท่าทีของเจ้า ที่ชอบเป็นผู้ควบคุมเหนือทุกสิ่งต่างๆ ให้เป็นท่าทีแห่งการไว้วางใจ เพื่อที่จะรับเอาสันติสุขของเรา สิ่งเดียวที่เจ้าจะสามารถฉวยไว้ได้ โดยไม่ทำร้ายจิตวิญญาณของเจ้าคือ มือของเรา จงทูลขอพระวิญญาณของเรา ผู้อยู่ในเจ้า ให้จัดระเบียบวันของเจ้า และควบคุมความคิดของเจ้า เพราะจิตใจที่ถูกควบคุมด้วยพระวิญญาณ เป็นชีวิตและสันติสุข ท่ามกลางตัวเลือกร้อยพันแปดเก้าในแต่ละวัน เจ้าสามารถรับเอาสันติสุขที่เกิดจากการตัดสินใจเลือกสิ่งที่ถูกต้องได้ทุกๆวัน เจ้ามีเรื่องให้ต้องกังวลอยู่เสมอ เจ้าสามารถเลือกได้ว่าจะวางใจในเราหรือจะจมอยู่กับความกังวล ลูกเอ๋ย เจ้าสามารถเชื่อวางใจในเราได้หรือไม่ ว่าเจ้าต้องพบเจอกับสิ่งใด เราเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก จงวางใจในเราแม้ว่าแผ่นดินโลกจะเปลี่ยนไป หรือแม้ว่าภูเขาทั้งหลายจะโคลงเคลงลงสู่สะดือทะเลก็ตาม จากหนังสือพระคัมภีร์โรมบทที่ 8 ข้อ 6 นะคะ แล้วก็สดุดีบทที่ 46 ข้อ 1 ถึงข้อ 2 เรามาทบทวนพระคำวันนี้นะคะ โรมบทที่ 8 ข้อ 6 การเอาใจใส่ในเนื้อหนังก็คือความตาย และการเอาใจใส่พระวิญญาณก็คือชีวิตและสันติสุข จากสดุดีบทที่ 46 ข้อ 1 ถึงข้อ 2 นะคะ พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของเรา เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมในวันยากลำบาก ฉะนั้นเราจะไม่กลัวแม้ว่าแผ่นดินโลกจะเปลี่ยนแปลงไป แม้ว่าภูเขาทั้งหลายจะโคลงเคลงลงสู่สะดือทะเล ขอขอบคุณสำหรับทุกท่านที่รับฟังในวันนี้นะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ